คุณสามารถพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับความรักที่คุณอยากจะมีอ้ายแต่ว่าจะทำไปทำไมกันล่ะยังไงซะเขาก็ไม่ได้ยินคุณอยู่ดี ลาน่ากับแอนนี่กำลังเตรียมตัวไปเข้าห้องเรียนเฮ้นี่เอาหนังสือเรียนนี่ไปอ๋อไม่นะระวังหน่อยเซว้าวฉันคิดว่านั่นเขาโอ้ยผมนี่ซุ่มซ่ามมากเลยครับผมหวังว่าจะไม่ได้ทำให้คุณเจ็บนะครับว้าวดูเหมือนว่าลาน่าจะตกหลุมรักซะแล้วเฮ้เธอโอเคไหมอ่ะฮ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 ะเธอว่าไงนะ การสอบอีกครั้งหนึ่งและไมเคิลก็กำลังตกที่นั่งลำบากแย่ที่เงินไม่สามารถช่วยเรื่องการเรียนของเขาได้แต่ลาน่าดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องการสอบหัวใจยังคงพองโตเต็มไปด้วยความปลื้มปิ่มบางทีแอนนี่อาจจะช่วยได้ว่าไงนะไม่มีทางอุ๊ยดูเหมือนว่าลาน่าพร้อมที่จะช่วยนะอ๋อไมเคิลได้สิแน่นอนฉันจะช่วยคุณเองค่ะฉันกำลังทำข้อสอบให้ชายในฝันแต่ลาน่าสับสนระหว่างข้อสอบกับจดหมายรักไมเคิลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ perfect ที่สุดครับผมพร้อมที่จะส่งข้อสอบแล้วครับพร้อมแล้วเหรองั้นเรามาดูกันไมเคิลนี่มันอะไรกันเนี่ยมีหัวใจเต็มไปหมดแล้วก็ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเลยสักข้อ ลาน่าขอบใจที่ช่วยนะไม่ไมเคิลฉันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนนี้เขาคงไม่มีทางชอบฉันกลับแน่เลยไม่เอาน่าลาน่าเอ้ยอีกสักแป๊บเดียวมันก็ดีขึ้นเองแหละอย่าไปกังวลกับเรื่องนั้นเลยเราต้องคิดแผนการดีๆออกแน่เชื่อดิ ดูเหมือนว่าสาวๆจะมีแผนการเด็ดๆแล้วล่ะเขาเกือบมาถึงแล้วลาน่าตั้งสติให้ดีนะทุกๆอย่างจะต้องออกมาดีแน่เชื่อดิใช่จ้ะทีนี้ไมเคิลจะต้องตกเป็นของฉันแน่นอนได้เวลาแล้วไปเลยไปเลยไปขอให้โชคดีนะเอาโอ๊ยเจ็บจังช่วยด้วยเรียกรถพยาบาลหน่อยเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมคุณถึงชนฉันล่ะอะไรกันนี่ไมเคิลเหรอแล้วนี่รถใครกันล่ะเนี่ยโอ้ยคุณผู้หญิงครับออกไปจากฝากระโปรงรถเถอะอ๋อนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยไม่นะไม่แผนไม่เป็นไปอย่างที่วางเอาไว้โทษสาวน้อยที่น่าสงสารของฉันดันเลือกรถผิดคันซะงั้นไม่ต้องห่วงไปหรอกนะมันยังไม่จบแค่นี้หรอก นี่มันอะไรกันไฟไหม้งั้นเหรอมีไฟไหม้จริงๆที่บ้านของไมเคิลงั้นเหรอเขาอาจจะตายได้โอเคไมเคิลฉันจะช่วยคุณเองและเราจะต้องได้อยู่ด้วยกันตลอดไปโอ้ no นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยลาน่าตื่นได้แล้วตื่นลาน่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอเธออยู่ที่ไหนไมเคิลมีควันเต็มไปหมดเลยอะตื่นเถอะไมเคิลคุณได้ยินฉันไหมฉันจะต้องช่วยคุณออกไปให้ได้เฮ้ลาน่าเรากำลังจะสายแล้วนะนาฬิกาปลุกดันเสียงั้นเหรอไมเคิลตื่นได้แล้วตื่นไม่งั้นเราอาจจะต้องตายอยู่ที่นี่ได้นะฉันควรจะทำยังไงดีฉันจะต้องแบกเขาสินะคุณตัวหนักมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันทำได้ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นมันคือหน้าต่างใช่ไหมเราปลอดภัยกันแล้วไมเคิลไมเคิลคุณยังไม่ตายใช่ไหมคะที่รักตื่นเถอะตื่นอ๋ออะไรกันเนี่ยผมอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะอ๋อลาน่าคุณช่วยชีวิตผมเอาไว้ไมเคิลฉันฝันถึงจูบนี้มานานแสนนานแล้วล่ะลาน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฮะเฮ้ตื่นได้แล้วเราสายมากแล้วนะอะไรกันไม่นะนี่มันก็เป็นแค่ความฝันงั้นหรือ ลาน่าฉันคิดออกแล้วว่าเธอจะทำยังไงเฮ้นี่ลองดูรูปลักษณ์ที่สวยงามพวกนี้สิแฟชั่นโชว์ช่วยให้แรงบันดาลใจกับฉันเธอกับฉันจะต้องกลายเป็นคนที่มีสไตล์สุดๆไมเคิลจะต้องให้ความสนใจกับเธอแน่เธอคิดว่ามันจะได้ผลจริงๆเหรอฉันมั่นใจมากเลยล่ะจะไม่มีใครต้านทานเสน่ห์ของเธอได้จ้าจ้าน่าจะถูกของเธอเนาะเอาล่ะเรามาลุยกันเลยฉันดูเป็นยังไงบ้างเหรอลาน่าไม่ต้องอายหรอกน่าออกมาสิเร็วๆฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันดูน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ผลแน่ทำไมล่ะมีปัญหาเรื่องเงินนะสิเราไม่มีเงินสำหรับซื้อเสื้อผ้าใหม่น่ะ แต่รอเดี๋ยวเงินนี้น่าจะพอสำหรับของฉันแน่นอนผู้ชายชอบผู้หญิงที่ทำกับข้าวเป็นนะมีวิดีโอสอนทำกับข้าวเต็มไปหมดเลยบน YouTube เราแสดงการทำอาหารจริงๆให้กับไมเคิลดูได้เขาจะอดใจไม่ไหวกับอาหารชั้นเลิศนี่แน่นอนถ้างั้นเราจะต้องใช้แป้งผักไข่และถั่วพี perfect ที่สุดเอาละงั้นไปซื้อวัตถุดิบกันเลยมีงานต้องทำในครัวเยอะแยะมากมายพิซซ่านี้น่าจะต้องอร่อยที่สุดเราจะเริ่มต้นด้วยมะเขือเทศหลักๆเลยก็คือต้องหั่นให้สวยงามดูสิว่าฉันจัดการกับแตงกวายังไง ฉันคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะเพื่อนเอ้ยทีนี้ก็ถึงตาของแป้งเพิ่มผักนิดหน่อยแอนนี่ดูสิว่าฉันทำเป็นยังไงบ้างนี่แหละคือสิ่งที่เชฟทุกๆคนเขาทำกันใช่ใช่ใช่ไม่เลวเลยเนาะแต่ก็อย่าลืมถั่วพีล่ะฉันคิดว่าเราทำทุกๆอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแอนนี่แล้วกลิ่นนั่นมันมาจากไหนกันหรอฉันคิดว่าพิซซ่าของเราไหม้นะโอ้ no ทำไมกันเมื่อกี้มันยังสวยดีอยู่เลยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเราลองหาทางอื่นมาต่อเถอะ เอาละเอาละเราจะทำยังไงกันดีอ่ะฉันคิดออกละแอนนี่นี่เป็นสถานการณ์ที่ดีกับทุกๆฝ่ายแสดงความสามารถเอาทำไมจะไม่ได้ล่ะก็เธอเก่งเรื่องแรปอยู่แล้วนี่ลองจินตนาการดูสิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนว้าวว้าวว้าวเอาเลยลาน่าเธอทำได้อย่าไปกลัวมันลุยเลยสู้ๆจัดไปไฟกระพริบ ว้าวโรงอาหารของโรงเรียนไม่เคยมีคอนเสิร์ตแบบนี้มาก่อน ดูเหมือนว่าทุกๆคนจะแปลกใจเล็กน้อย หรืออาจจะโกรธ แอนนี่ก็ได้ทำ beatbox แต่นั่นก็ยังกู้สถานการณ์ไม่ได้ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงขึ้นมาเต้นบนโต๊ะของฉันล่ะเอาเธอออกไปจากที่นี่ พอกันทีคอนเสิร์ตจบแล้วแอนนี่ฉันยังร้องเพลงของฉันไม่จบเลยนะเธอจะต้องเป็นร้องให้จบข้างนอกโน่นไปไม่ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างผิดพลาดพวกเขาพาลาน่าไปไหนน่ะเดี๋ยวก่อนเธอลืมเอาไมโครโฟนไปด้วยรับไว้นะอุ๊ยไมเคิลเราไปหาอะไรกินกันเถอะไม่อย่าไปทางนั้นมีคนบ้าบางคนจัดคอนเสิร์ตแรปในโรงอาหาร มันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆไมเคิลอยู่ไหนเนี่ยฉันอยากจะเจอเขาจะแย่อยู่แล้วฉันดูเป็นยังไงบ้างเหรอทุกๆอย่างจะต้อง perfect อุ๊ยฉันคิดว่าเขากำลังมาแล้วอุ๊ยไมเคิลแปลกใจจังที่ได้เจอคุณตรงนี้อ๋อสวัสดีทำไมถึงมีกลิ่นสีล่ะผมขอไปที่ล็อกเกอร์ของผมหน่อยได้ไหมได้สิคะแน่นอน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล็อกเกอร์เพิ่งจะถูกทาสีว่าไงนะเป็นไปไม่ได้ฉันทำเสื้อยืดตัวโปรดของฉันเปื้อนสีวันนี้มันคงไม่ใช่วันของฉันอ๋อโชคร้ายมากเลย ลาน่าตัดสินใจที่จะลองเป็นเชียร์ลีดเดอร์นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดึงดูดความสนใจของไมเคิลยังไงซะเขาก็เล่นให้กับทีมโรงเรียนอยู่ดีตอนนี้เขาไม่สามารถมองข้ามเธอได้อย่างแน่นอนเธอต้องเรียนรู้การเคลื่อนไหวแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดแฮะไม่ได้เรียนรู้ได้ในเวลาสั้นๆหรอกพวกเขาเอาเวลามาจากไหนมาจำทุกท่าเนี่ยอุ๊ยไมเคิลอยู่ที่นี่แล้วฉันจะต้องเต้นให้น่าประทับใจที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาเล่นได้ดีมากๆเขาดูเป็นธรรมชาติจริงๆว้าวมันก็ไม่น่าแปลกใจที่ผู้หญิงทุกๆคนจะคลั่งไคล้ในตัวเขาและตอนนี้ก็ถึงเวลาของพีระมิดอุ๊บโอ้ยอ๋อไม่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 เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหว้าวผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับเอาเจ็บจังผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับทุกๆอย่างโอเคไหมครับเกือบจะโอเคนะให้ผมช่วยคุณนะครับฉันนี่แหละที่จะช่วยนายในตอนนี้ไปไกลๆเลยแอนนี่เธอจะทำอะไรนะเฮ้ไม่ต้องกังวลไปหรอกค่ะทุกๆอย่างโอเคดีแอนนี่รอเดี๋ยวอย่าแตะเขานะแอนนี่นายลืมลูกบอลของนายน่ะ ไมเคิลตัดสินใจที่จะกินขนมขบเคี้ยวในคาเฟ่ที่น่าอบอุ่นแห่งนี้ผมขอสั่งหน่อยได้ไหมครับอุ๊ยนั่นลาน่าเหรอเธอทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานเสิร์ฟเหรอว้าวเป็นอะไรที่น่าประทับใจจริงๆสวัสดีตอนบ่ายค่ะฉันพร้อมรับออเดอร์ของคุณแล้วค่ะขอกาแฟกับโดนัทชิ้นหนึ่งครับได้เลยค่ะขอเมนูของฉันคืนด้วยค่ะอุ๊ยไมเคิลเขาโดนมือของฉันออเดอร์ที่คุณสั่งได้แล้วค่ะครับแต่ผมสั่งโดนัทแค่ชิ้นเดียวเองนะครับพอดีว่าทางร้านเพิ่มให้นะคะโดยฉันเองค่ะ ครับโอเคไม่เป็นไรครับฉันจะต้องทำสวยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเติมแป้งอีกนิดโดยเติมไม่ต้องมากอีกนิดนึง perfect แล้วล่ะแล้วก็เติมลิปสติกฉันจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้ไม่มีใครรู้แน่หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่บิลของคุณค่ะโอเคครับรอสักครู่นะครับ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะรับบัตรนี้ไปสิครับ ค่ะฉันเสียสมาธินิดหน่อยนะคะ <laughs> รอสักครู่นะคะเธอดูแปลกประหลาดมากๆ ไมเคิลเป็นแชมเปี้ยนคาราเต้ซะด้วย ว้าวมีใครอยากจะมาสู้กันแบบแฟร์ๆบ้างมาเลยมาเลยกล้าๆหน่อยสิฉันจะซ้อมมือกับทุกๆคนเองว้าวเอาละมาเลยมาเลยนายอยากจะซ้อมไหมอะไรกันไม่มีใครอยากจะซ้อมด้วยนอกจากลาน่างั้นเหรอเอาละก็ได้มาเข้ามาเลยเธอคาดหวังจะเจออะไรน่ะให้ผมช่วยคุณนะครับนวมนี้ดูตลกดีนะฉันขอลองหน่อยได้ไหมมันง่ายกว่าที่ฉันคิดเยอะเลยไม่นะไม่ไมเคิลนี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยไม่เป็นไรครับผมโอเคครับ ในที่สุดก็ถึงงานพรอมทุกๆคนรอคอยงานนี้มานานแสนนานเย็นนี้จะต้องสนุกสนานแน่นอนยกเว้นลาน่าที่ดูจะเศร้านิดหน่อยเพราะว่าไมเคิลไม่เคยสนอกสนใจเธอเลยสักนิดลาน่าเขามาทางนี้แล้วมาหาเธอซะด้วยเธอพูดจริงๆเหรอขอโทษนะครับคุณน่ารักมากๆเลยครับคุณอยากจะเต้นรำกับผมไหมครับ ได้สิคะ มันได้ผลจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฉันมีความสุขกับคุณจัง อุ๊ย ดูสิ เป็นคู่ที่น่ารักจังเลย พวกเขาดูเข้ากันได้ดีเนาะ อดมองไม่ได้เลยอะ พวกเขาน่ารักมากๆ คุณเต้นเก่งจังเลย <laughs> ก็เพราะว่าผมมีคู่เต้นที่เก่งนะสิครับ ผมหวังว่านี่จะไม่ใช่การเต้นด้วยกันครั้งสุดท้ายนะครับ ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ดูพวกเขาเต้นสิ เราทำได้จริงๆ ใช่ไหม คุณชอบเรื่องราวของเราเกี่ยวกับความรักไร้พรมแดนของเราไหม คุณเคยแอบชอบใครบ้างไหม แล้วคุณได้รับความรักตอบไหม บอกเล่าพวกเราได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอตลกๆใหม่ๆ จากช่อง Troom Troom ชลักยังไงล่ะ